เก่ง นี่ ไม่ชมไม่ชม โอ้ย จะอาบน้ำไม่ออกอาบก่อนอาบก่อนเล่นก่อน นะหมอบอกให้ผสมแชมพูก่อน
สังขยาทำอะไร แม่สังขยาทำอะไร
อาบน้ำมันก็อย่าอาบน้ำไม่ต้องหนีอาบน้ำดีๆสะอาดสะอาดเดี๋ยวได้ไปเที่ยวนั่นแหละ
ไหนว่าชอบน้ำมาสังขยา
ไม่ชอบแล้ว
เล่นน้ำเล่นได้อาบน้ำไม่ได้สังขยา
ไม่ชอบแล้วอาเทออกก่อนก็ได้ให้ยืนกับพื้นเปล่าๆ
สังขยาอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
น้ำเย็นค่ะอย่าไม่ให้เห็นแม่นะไม่ต้องให้เห็น แม่นั่งปูปู
ไม่เห็นแม่หรอก พี่ป๊อกอาบน้ำเปล่าพี่ป๊อกอาบเปล่าไม่อาบ
อย่านะ
เดี๋ยวสังขยาจะไปไหน
เอา
เดี๋ยวสังขยาจะไปไหน
ช้อปปิ้ง
ที่ไหน
ที่ตลาดที่เปิดท้ายหน้าเขา
ว้ายไปช้อปปิ้งเหรอ
อืมเก่งจังเลย ได้คุ้นเคยไม่ต้องเหนื่อยกับแม่ อืมไหนล้างตูดกันล้างตูดกันตูดเนี่ยตูดล้างตูดตูดล้างตูดตูดล้างตีนตีนด้วยตีนเนี่ย อืมตีนตีนเนี่ย อ่าทีนี้หน้ามั่ง ข้างหน้าหน่อยค่ะเก่งจังเลย อ่าหันหน้าดูกล้อง
ไม่ต้องดู นะจะหนีแล้ว เมื่อเช้าไปเหยียบอะไรมาสังขยา
อืมอย่าขี้อื้อ อย่าขี้อื้อนิดหน่อยครับ
สกปรก
ไม่ปกกับขี้หอม โอ้ยนอนเลยเก่งมากเก่งมาก เก่งมากจริงๆพอละแค่นี้พอ สะอาดแล้ว
อาบน้ำได้แล้ว
อืม อืม แล้วเทน้ำเก่าทิ้งกัน เทน้ำเก่าทิ้ง ไม่โดนนะไม่โดนนะไม่เปิดน้ำกัน เบาๆแรงเกิน เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยน้องเก่งจังเลย น้องเก่งจังเล
หนาวด้วยแหละมันหนาวมั้ง
ย น้องกลัวน้ำแล้วเหรอน้องกลัวน้ำแล้วเหรอเมื่อก่อนเห็นคึกคัก
หนาวมั้ง
อืม